สวัสดีค่ะ ก็มาพบกับปูนอีกแล้วนะคะ ในวันนี้นะคะกับ part คดีดังฟังทางนี้ค่ะ ก็ ขอบคุณมากนะคะสำหรับคำติชม ในและก็ในคอมเมนต์ทาง YouTube นะคะสำหรับคดีฆาตกรรมทั้ง2 EP ที่ผ่านมานะคะ ซึ่งสำหรับปูนก็ถือว่ามันมีคนชมมากกว่ามีคนติ แล้วปูก็จะพยายามพูดให้ช้าลงนะคะ แล้วก็ในวันนี้เนี่ยปูมีคดีคดีหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นคดีที่น่าสนใจสำหรับปูนนะคะ แล้วปูนก็ลอง search ในภาษาไทยดูคือยังไม่มีใครเนี่ย นำคดีเนี้ย มาเล่าเลยที่เป็นภาษาไทย ในส่วนของตัวปูนเองเนี่ยพอลองอ่านลองแปลแล้วก็รู้สึกว่ามันมีความน่าสนใจนะ ที่มันน่าสนใจก็เพราะว่าคดีนี้นะคะ มันใช้การสืบคดีการไขคดีในการตามจับตัวผู้ร้ายเนี่ยถึง 43 ปีเลยทีเดียวนะคะทำไมถึงใช้เวลานานขนาดนั้นและ ตำรวจทำยังไงถึงสามารถจับตัวผู้ร้ายได้ใน 43 ปีต่อมานะคะ ก็ ไปรับฟังกันเลยค่ะ คดีนี้นะคะมันเริ่มต้นขึ้นในวันที่ 12 พฤศจิกายนปี 1973 นะคะ ซึ่งก็โหย้อนไปนานเหมือนกันเกือบประมาณเกือบ 50 ปีได้อะเนาะก็คือมีเด็กผู้หญิง2คนนะคะ คนแรกเลยเนี่ยชื่อวาเลรี่เลนนะคะ วาเลรี่เลนเนี่ยเป็นสาวที่เป็นผู้หญิงเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่กำลังก้าวเข้าสู่ช่วงวัยรุ่นนะคะ ซึ่งณขณะที่เกิดเหตุเนี่ยเธออายุ 12 ปีนะคะ และอีกคนหนึ่งก็คือดอริส เดอริเบอรี่นะคะ คนนี้ก็เธอเป็นเพื่อนสนิทกับวาเลรี่ที่กล่าวไปในตอนแรกนะคะ แล้วก็เธออายุ 13 ปีก็คืออายุดอริสเนี่ยจะอายุมากกว่าวาเลรี่เนี่ย1 ปีนะคะ ก็คือทั้งสองคนเนี่ยเป็นเพื่อนที่สนิทกันมากๆเลย เหมือนกับว่าดอริสก็จะสามารถไปพักค้างคืนที่บ้านของวาเลรี่ได้นะคะ แล้วหรือบางทีเนี่ยวาเลรี่เนี่ยก็จะมาพักอาศัยค้างคืนที่บ้านของดอริสได้ คือพ่อแม่ของทั้งสองคนก็รู้จักกันเป็นอย่างดีนะคะ แล้วเด็กทั้งสองคนเนี่ยก็มีความสัมพันธ์อันดีต่อกันนะคะ เป็นเพื่อน เรียกว่ายังไง เป็นเพื่อนในโรงเรียนประถมอะมาด้วยกันตั้งแต่เด็กๆเลย เป็นเพื่อนถือว่าสนิทมีความสนิทกันมาก และเหตุการณ์นี้นะคะ ก็มาถึงนะคะ เป็นเหตุการณ์ที่ทำให้ทั้งสองครอบครัวของเด็กหญิงทั้งสองคนเนี่ยต้องสูญเสีย ลูกสาวอันเป็นที่รักของพวกเขาไปนะคะ ก็คือในวันที่ 12 พฤศจิกายนนะคะ ปี 1973 ดอริสเนี่ยได้ชวน วาเลรี่เนี่ยออกไป shopping mall ด้วยกัน ซึ่ง shopping mall ก็คงอารมณ์คล้ายๆแบบเหมือนโลตัสหรือ บิ๊กซีแมคโครของบ้านเราอะไรประมาณนี้เหมือน shopping mall ทั่วไปอะเนาะไปซื้อของไปซื้ออะไรเงี้ยเป็นห้างห้างหนึ่งไม่ได้ใหญ่โตมากก็คือชวนกันออกไปห้างหนึ่งซึ่งปูนจะขอเรียกว่า shopping mall แล้วกันเอาแบบเรียกง่ายๆซึ่งอยู่ใกล้ๆย่านเขาเขียนในข่าวมาว่าย่านลินดานะคะอยู่ใกล้ๆย่านลินดาซึ่งบอกก่อนว่าเด็กทั้งสองคนเนี้ย แหล่งอาศัยของเขาเนี่ยอยู่ที่ โอลิฟเฮิร์ตนะคะซึ่งก็อยู่ในแคลิฟอร์เนียนะคะประเทศสหรัฐอเมริกาหลังจากที่เด็กๆทั้งสองคนเนี่ย ได้ออกมาช้อปปิ้งด้วยกันนะคะไปดูนู่นดูนี่ดูนั่น แล้วจนกระทั่งตกเย็นนะคะแม่ของเด็กๆก็รู้สึกแปลกใจมากว่าทำไมลูกๆของพวกเขาเนี่ยยังไม่กลับมาบ้านอีก นี่มันก็6 โมงแล้วนะรอไปจนทุ่มนึงเอ๊ะลูกๆก็ไม่กลับมา พ่อแม่ทั้งสองคนของเขาเนี่ยก็เลยโทรติดต่อหากันนะคะว่าแบบลูกของฉันเนี่ยอยู่ที่บ้านเธอไหม แม่ของดอริสเนี่ยก็โทรไปหา ผู้ปกครองของ วาเลรี่นะคะซึ่งก็ถามว่าเนี่ยดอริสได้อยู่ที่บ้านของวาเลรี่ไหมเพราะจนป่านเนี้ยทุ่มนึงแล้วเนี่ยดอริสยังไม่กลับมาเลย แม่ของวาเลรี่ก็บอกว่าเอ้ยฉันกำลังจะโทรถามเธออยู่เหมือนกันว่าวาเลรี่เนี่ยอยู่ที่บ้านของดอริสหรือเปล่าสรุปว่าเด็กทั้งสองคนได้หายตัวไปนะคะก็คือเด็กสาวทั้งสองคนเนี่ยไม่ได้กลับบ้านไม่ได้อยู่ทั้งที่บ้านของวาเลรี่และไม่ได้อยู่ทั้งที่บ้านของดอริสนะคะ นั่นก็เลยทำให้แบบพ่อแม่มีความกระวนกระวายมากว่าเฮ้ยแบบ ลูกหายตัวไปอ่ะทุกคนคิดดูเหมือนเรามีลูกลูกก็คือเป็นแก้วตาดวงใจเป็นคนที่เรารักมากอ่ะ แต่เนี่ยลูกยังไม่กลับแล้วมันผิดเวลาแล้วคือหายไปก็คือ ทุกคนก็เลยพยายามออกตามหาแถวย่าน shopping mall แถวแถวนั้นถามคนแถวนั้นคือคนแถวนั้นก็เห็นอยู่นะว่าเนี่ยเด็กได้มาช้อปปิ้งจริงแต่หลังจากนั้นเขาก็ไม่เห็นแล้วก็เลยเกิดการแจ้งความกันเกิดขึ้นนะคะ หลังจากที่ทางผู้ปกครองของเด็กสาวทั้งสองนะคะได้ทำการแจ้งความไปว่า ลูกสาวทั้งสองคนเนี่ยเด็กสาวทั้งสองคนเนี่ยหายตัวไปนะคะไม่ได้กลับบ้านหลังจากที่ได้แจ้งความไปน่าจะประมาณไม่กี่ชั่วโมง 2-3 ชั่วโมงนะคะก็ ตำรวจนะคะทาง ยูบาเคาน์ตี้ก็ได้รายงานมาว่าพบศพ เด็กหญิงวัยรุ่น2คนนะคะเสียชีวิตอยู่ที่ข้างๆถนนลูกรังนะคะบริเวณพื้นที่ใกล้ๆป่าแมรี่วิลนะคะทางตอนเหนือของเซคราเมนโตนะคะรัฐแคลิฟอร์เนียนะคะซึ่งพอเราไปตรวจสอบแล้วเนี่ยสอบประวัติสอบอะไรก็พบว่าเด็ก2คนนี้ ก็คือวาเลรี่และดอริสเด็กสาวที่หายตัวไปนั่นเองนะคะซึ่งสภาพศพนี่ก็ถือได้ว่าโหดร้ายมากๆอ่ะคุณลองนึกภาพดูนะคะเด็ก2คนเด็กผู้หญิง2คนน่ะก้าวเข้าสู่ช่วงวัยรุ่นอายุ12กับ13ปีอ่ะ คือสภาพศพนี่คือแบบถูกยิงทิ้งนะคะก็คือถูกเจาะยิงระยะเผาขนโดย เลยนะคะด้วยปืนลูกซองนะคะซึ่งตรวจสอบกระสุนแล้วเนี่ยมันเป็นกระสุนของปืนลูกซองนะคะแล้วก็ ที่น่าตกใจกว่านั้นก็คือ พอเราชันสูตรศพของเด็กหญิงทั้งสองคนแล้วเนี่ยก็พบว่า พวกเขาทั้งสองคนเนี่ยถูกล่วงละเมิดทางเพศนะคะก็หรือพูดเรียกศัพท์ง่ายๆก็คือถูก ข่มขืนกระทำชำเรานั่นเองนะคะซึ่งทางครอบครัวของทั้งวาเลรี่และดอริสเนี่ยก็ เสียใจเป็นอย่างมากทั้งพ่อแม่ ผู้ปกครองของเด็กทั้งสองคนเนี่ยก็ร้องห่มร้องไห้แล้วก็แบบคือมันไม่สามารถเอาลูกสาวกลับคืนมาได้แล้วอะคือแบบ ร้องไห้แทบเป็นแทบตายแล้วก็บอกกับทางตำรวจว่าคุณต้องจับคนร้ายให้ได้นะคะคนที่มันทำร้ายลูกสาวของฉันซึ่งแน่นอนนะคะทางตำรวจกรมสอบสวนของยูบาเคาน์ตี้เนี่ยเขาก็ไม่ได้นิ่งนอนใจแต่อย่างใดพวกเขาก็ กระจายกำลังกันนะคะเพื่อ ออกหาหลักฐานเพิ่มเติมบริเวณโดยรอบนะคะแล้วก็ จำกัดวงของผู้ต้องสงสัยว่าในบริเวณนั้นมีใครมีบ้านที่อาศัยอยู่ไหมมีผู้ชายกี่คนแล้วก็ดูว่าทั้งสองคนเนี้ยมีคู่อริไหมหรือมีคนที่ไม่ถูกกันไหมหรือว่ามีใครมาแอบชอบพอแล้วสองคนนี้ไม่ชอบอะไรเงี้ยก็อาจจะเกิดเป็นการ ข่มขืนฆาตกรรมเกิดขึ้นนะคะเพราะเด็กสาวสองคนนี้ก็ถือว่ามีหน้าตาที่ดีในระดับหนึ่งเลยนะคะก็ พอทางตำรวจเนี่ยก็ได้ สอบสวนผู้ชายไปทั้งหมดประมาณ60กว่าคนนะคะที่คิดว่าน่าจะแบบอยู่ในข่ายที่เป็นผู้ต้องสงสัยคนเช่นคนที่เคยมีประวัติ อาชญากรรมทางเพศนะคะเคยแบบข่มขืนเด็กข่มขืนผู้หญิงอะไรเนี่ยก็เรียกนำมาสอบสวนคนที่อยู่ใกล้ๆบริเวณนั้นหรือกระทั่งคนใน โอลิฟเฮิร์ตในหมู่บ้านที่เด็กๆอาศัยอยู่เองก็ตามคืออยากจะบอกกับทุกๆคนให้รู้หน่อยว่าณสมัยตอนนั้นเนี่ยย้อนกลับไป50กว่าปีที่แล้วเนี่ยในปี 1973นะคะไอ้หมู่บ้านที่เรียกว่าโอลิฟเฮิร์ตที่เด็กทั้งสองคนอาศัยอยู่เนี่ย มันเป็นหมู่บ้านเกษตรกรรมเล็กๆอ่ะคือมันไม่ได้เป็นแบบเมืองใหญ่นึกออกป่ะเหมือนเป็นเมืองชนบทของแคลิฟอร์เนียอยู่ในแคลิฟอร์เนียอีกทีเนี่ยมีคนอาศัยอยู่แค่ 14,000 กว่าคนเองอ่ะซึ่งมันก็ถือว่าน้อยมากๆอ่ะแล้วมันก็เป็นชุมชนเล็กๆที่สงบสุขมาตลอดอ่ะอาจจะมีการลักเล็กขโมยน้อยบ้างแต่ก็ไม่เคยเกิดการฆาตกรรมหรืออะไรที่แบบเป็นการข่มขืนอะไรที่มันรุนแรงขนาดเนี้ย มันก็ทำให้คนในชุมชนเกิดความแบบตกใจมากแล้วก็หวาดกลัว ก็จะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ข่าวเนี้ยพอดังไปทั่วรัฐแคลิฟอร์เนียดังไปทั่วประเทศเนี่ยคนใน โอลิฟฮาร์ตเนี่ยก็จะแบบ รีบเข้าบ้านเร็วตอนเย็นก็จะไม่ให้ลูกๆออกไปไหนผู้หญิงก็จะไม่ออกมาเดินริมถนนตอนกลางคืนหรือไปออกเดทตอนคืนอะไรเงี้ยเพราะทุกคนก็กลัวแล้วก็เป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยซึ่ง ตำรวจที่ทำการสืบสวนสอบสวนคดีนะในตอนนั้นนะตอนนั้นในปี 1973 เนี่ยเขาก็บอกว่าไอ้60 คนที่เขาเรียกมาสอบถามหรือสัมภาษณ์เนี่ยคือมันก็ไม่มีใครเลยที่ดูจะมีพิรุธหรือเข้าข่ายที่แบบน่าสงสัยอะคือเอาง่ายๆก็เหมือนว่าไอ้ที่เรียกมา60กว่าคน ที่สอบปากคำไปสอบสวนไปเนี่ยก็เหมือนแบบเหนื่อยเปล่าอะคือ60กว่าคนเนี้ยไม่ได้เกี่ยวข้องแล้วทุกๆคนก็จะถามใช่ไหมว่าอ่ะ สองเด็กสองคนนี้ผู้หญิงสองคนนี้ทั้งวาเลรี่และดอริสเนี่ยถูกข่มขืนด้วยใช่ไหมทำไมถึงแบบไม่ตรวจ DNA ล่ะตรวจ DNA สิตรวจ DNA ก็สามารถจะเอาไปเทียบกับฐานข้อมูลในแฟ้มอาชญากรได้เลยว่าเผื่อมันจะไป match กับ ผู้ร้ายคนไหนอะไรเงี้ยจะได้จับตัวคนร้ายได้สาเหตุที่ตำรวจเนี่ยไม่ทำแบบนั้นก็เพราะว่ามันทำไม่ได้มันทำไม่ได้ไม่ใช่ว่าเพราะไม่อยากทำนะคะแต่ที่มันทำไม่ได้ก็เพราะว่า คุณย้อนไป50กว่าปีสมัยนั้นมันยังไม่มีนะไอ้การตรวจ DNA แล้ววิทยาการในทางนิติวิทยาศาสตร์เนี่ยมันก็โหมันยังไม่ทันสมัยขนาดนั้นน่ะ มันยังไม่สามารถที่จะแบบการเก็บหลักฐานก็ไม่ได้รอบคอบแบบสมัยนี้ถูกไหมมันอาจจะมีอะไรตกหล่นไปบ้างแล้วคนร้ายเนี่ยมันก็ไม่ได้ทิ้งอะไรไว้เลยนะคะนอกจาก ลูกกระสุนปืนที่ใช้ยิงเด็กเพราะว่ามันก็ต้องอยู่ในหัวของเด็กอยู่แล้วเด็กถูกยิงที่ศีรษะอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งก็ตำรวจก็ใช้เวลาเป็นแบบโหหลายปีมากเลย จนแบบ มันคือหาตัวคนร้ายมันหาไม่ได้แล้วจริงๆอ่ะคดีเนี้ยมันก็เหมือนต้องถูกพักไปและทางครอบครัวของเด็กทั้งสองคนก็แบบรู้สึกผิดหวังเสียใจคือมันเหมือนตรอมใจอยู่ในใจว่าแบบคือรู้ว่าลูกอ่ะตายไปแล้วไม่สามารถที่จะแบบทำให้ลูกฟื้นคืนมาได้แต่แบบว่าก็คือยังไงอ่ะก็ ถึงลูกไม่ฟื้นคืนขึ้นมาแล้วเนี่ยแต่ก็อยากให้จับตัวคนทำให้ได้อ่ะคือมันฆ่าลูกเราอ่ะมันทั้งข่มขืนทั้งยิงลูกเราตายอย่างเงี้ย คือแบบลูกเราไม่ได้ไปทำอะไรให้มันเลยอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจับได้อย่างน้อยมันก็ยังเหมือนกับเป็นการคืนความยุติธรรมให้กับครอบครัวของเด็กสาวทั้งสองคนได้บ้างว่าแบบ คนที่ทำลูกของเราอ่ะทำให้ลูกเราตายเสียชีวิตทำให้เราเจ็บปวดซึมเศร้าเนี่ยมันถูกจับแล้วนะมันได้รับการชดใช้กรรมแล้วนะจนกระทั่งเรื่องนี้ผ่านมาณตอนนั้นน่าจะประมาณสัก40ปีนะคะผ่านมา40ปีก็ในปีคศ 2014นะคะก็ เจ้าหน้าที่ที่ทำการสืบสวนสอบสวนเนี่ยซึ่งคงไม่ใช่คนเดิมแล้วล่ะเพราะคนเดิมก็คง เกษียณไปแล้วอ่ะเป็นคนใหม่ที่เขายังตามคดีนี้อยู่เนี่ยเขาก็ได้รื้อคดีนี้ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งจริงๆแล้วคดีมันก็น่าจะหมดอายุความไปแล้วอะเนาะถ้าเป็นเมืองไทยใช่ป่ะ20ปีแต่ปูนก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าของเมืองนอกเนี่ยเขามีหมดอายุความไหม คือปูนจะขอเรียกว่านายตำรวจแล้วกันนะคะนายตำรวจคนเนี้ยเขาก็เหมือนเปิดคดีนี้ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ ลองไปหาหลักฐานเก่าๆอะที่ณปี1973ในตอนนั้นอะที่ยังมีเก็บไว้ ในแฟ้มสืบสวนสอบสวนเนี่ยลองไปดูว่ามันมีอะไรเหลืออยู่บ้างก็มันมีการเก็บคราบน้ำอสุจิที่พบ ในช่องคลอดของดอริสไว้นะคะคือเขาในที่นี้เขาไม่ได้กล่าวถึงว่า วาเลรี่เนี่ย พบน้ำอสุจิหรือไม่คือเพียงในเนื้อข่าวที่ปูนอ่านมาเนี่ยเขาแค่บอกแค่ว่า อสุจิเนี่ยเก็บมาได้จาก ร่างกายของดอริสนะคะในจากช่องคลอดของดอริสซึ่งก็เลย ลองเอามาตรวจสอบดูก็คือเหมือนตรวจสอบทางนิติวิทยาศาสตร์ก็คือส่งไปแลบไปตรงไปที่เห็นเขาบอกว่าน่าจะเป็นที่แบบกระทรวงยุติธรรมห้องแลบของกระทรวงยุติธรรมในรัฐแคลิฟอร์เนียนะคะแล้วก็เอาไปให้ ทางผู้เชี่ยวชาญไม่ว่าจะเป็นทางพยาธิวิทยาหรือว่าทางแบบทางเลือดทางอะไรเงี้ยก็คือให้ตรวจสอบดูให้แน่ชัดนะคะแล้วก็ได้ผล DNA ออกมา ว่า อสุจิน้ำอสุจิตัวเนี้ย DNA แม่งมันดันไปแบบ แมทอยู่กับผู้ร้าย2คน ที่เรียกว่าผู้ร้าย2คนเดี๋ยวจะหาว่าปูปรักปรำทั้งที่แบบยังไม่แน่ใจว่าเขา2คนนี้เป็นผู้ร้ายหรือเปล่านะคะแต่ว่าที่เรียกว่าผู้ร้าย2คนเพราะว่า2คนเนี้ย มันมีประวัติอยู่ในแฟ้ม อาชญากรอยู่แล้วนะคะว่าเคยแบบข่มขืนผู้หญิงแล้วก็เคย มีโทษเกี่ยวกับยาเสพติดนะคะ ซึ่งผู้ต้องหาทั้งสองคนนะคะที่มี DNA อยู่ในน้ำอสุจิที่หลงเหลืออยู่ในเหยื่อที่ได้นำมาทำการพิสูจน์ตรวจสอบใหม่เนี่ย ก็คนแรกนะคะก็คือ Larry Don Patterson ค่ะซึ่งชายคนนี้เนี่ยณตอนนั้นในปี 2014 เนี่ยเขาอายุประมาณ 63 ปีนะคะซึ่งถามว่าทำไม ตำรวจถึงมีประวัติเขาอยู่ในแฟ้มอาชญากรเขาไปทำอะไรที่ไม่ดีมาหรือเปล่าใช่ค่ะคือเขาแบบ ไปทำอะไรที่มันเป็นการที่แบบเลวมากเหมือนคือ หลังจากที่เกิดคดีของเด็กสาวทั้งวารารีและดอริสเนี่ยผ่านมา2ปีแล้วนะคะตอนนั้นปี 1973 ใช่ไหมแล้วพอผ่านมาในปี 1975 เนี่ย แรรี่เนี่ยเขา ได้ถูกจับกุมนะคะ ในข้อหาคดีข่มขืนหญิงสาว2คนแต่ว่าไม่ได้ฆ่านะคะอันนี้ก็คือเป็นการข่มขืนล่วงละเมิดทางเพศในแคลิฟอร์เนียทางตอนเหนือของแคลิฟอร์เนียนะคะแล้วก็เลยได้ถูกบันทึกเป็นประวัติอาชญากรไว้นะคะว่าเคยมีคดีติดตัวอะไรเงี้ยซึ่งของเมืองไทยก็จะเป็นคล้ายๆอย่างนั้นเหมือนกันว่าถ้าใครเคยมีคดีก่ออาชญากรรมลักทรัพย์ขโมยของถึงขั้นแจ้งความขึ้นลงขึ้นศาลแบบนี้มันก็จะมีการถูกบันทึกไว้ในแฟ้มประวัติอาชญากรรมว่าแบบ เคยทำผิดคดีนี้คดีนี้มานะอะไรเงี้ย ส่วนชายผู้ต้องสงสัยที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยอีกคนหนึ่งนะคะก็คือ วิลเลียมลอยนะคะซึ่งวิลเลียมลอยเนี่ยถามว่า เขามาก่อเหตุด้วยกัน ได้ยังไงนะคะกับ แรรี่สองคนนี้คือมารู้จักมาอะไรกันได้ยังไงก็ปูนขอเล่าไว้ตรงนี้เลยว่าสองคนนี้เขาเป็นลูกพี่ลูกน้องกันนะคะจากข่าวบอกว่าเขาเป็น cousin กันก็คือสองคนนี้เป็นลูกพี่ลูกน้อง แล้วก็ตำรวจก็เลยแบบรีบเร่งตามจับตัวซึ่งในการตามหาตัวของสองคนนี้มันก็ยากมันก็ใช้เวลาหลายปีอยู่เหมือนกัน ก็คือ มาจับกุม2คนนี้ได้เนี่ยก็ประมาณปี 2017 ก็คือ 43 ปีพอดีนะคะในเดือนมกราคมก็คือจริงๆอาจจะจับได้น่าจะประมาณปี 2016 แต่ว่ามาขึ้นศาลมาอะไรสรุปคดีเสร็จเนี่ยน่าจะเป็นในเดือนมกราคมปี 2017 ซึ่งก็ถือว่าเป็นการไขคดีที่ใช้เวลายาวนานถึง 43 ปีก็คือทางตำรวจเนี่ยสามารถรวบตัวของแลรี่เนี่ยได้ที่โอคลาโฮมานะคะซึ่งก็อยู่กันคนละฝั่งคนละที่เลยอะกับ วิลเลียมซึ่งเป็นลูกพี่ลูกน้องของเขาอีกคนหนึ่งซึ่งณตอนนั้นตอนที่ทั้งสองคนก่อเหตุเนี่ย แรรี่เนี่ยมีอายุ 23 ปีแล้วก็วิลเลียมเนี่ยมีอายุ 22 ปีนะคะซึ่งตอนแรกทั้งสองคนก็ให้การปฏิเสธแต่ด้วยหลักฐานมันมัดตัวเนาะทั้งแบบ DNA ในน้ำอสุจิอะไรเงี้ยหลักฐานก็คือสืบมาหลายๆอย่างซึ่ง DNA เนี่ยมันดิ้นไม่หลุดอยู่แล้วอะเพราะ DNA ของแต่ละคนไม่เหมือนกันถูกปะก็เลยทำให้สองคนนี้ถูกจับกุมตัวในที่สุดนะคะ ซึ่งพอย้อนประวัติไปแล้วเนี่ยมันก็โป๊ะเชะเลยว่า เจ้าแรรี่กับเจ้าวิลเลียมเนี่ยมันเคยอาศัยอยู่ที่โอริเพิร์นะคะเมื่อปี 1973 จริงๆเขาเคยอาศัยอยู่ที่หมู่บ้านนั้นเป็นช่วงเวลาหนึ่งก่อนที่จะย้ายไปอยู่ที่อื่น ซึ่งในช่วงเวลาที่เขาอาศัยอยู่ตอนนั้นนะมันก็คือเป็นในช่วงปีระหว่าง 1973 1972 1974 คือระหว่างอยู่ระหว่างเนี้ยช่วงเนี้ยช่วงเวลาเนี้ยมันก็เลยทำให้แบบเฮ้ยน่าจะใช่แล้วแหละเพราะว่า DNA มันตรงแล้วคุณก็เคยอาศัยอยู่ที่นี่ซึ่งต่อมาเนี่ยทั้งสองคนก็ให้การรับสารภาพว่า เคยอยู่ในหมู่บ้านนี้จริงแล้วก็เคยพบเด็กสาวสองคนนี้ด้วยเพราะว่าอย่างที่ปูนบอกว่าหมู่บ้านนี้มันเป็นหมู่บ้านเล็กๆมีคนอยู่แค่ 14,000 คนเป็นหมู่บ้านเกษตรกรรมคือ ให้นึกถึง เหมือนแถวบ้านนอกบ้านเราอ่ะ ก็รู้จักกันแทบจะทุกบ้านถูกปะเขาก็ต้องเคยเห็นเด็กสองคนนี้แล้วก็คงแบบเกิดถูกอกถูกใจเกิดอารมณ์ทางเพศก็เลยแบบวางแผนที่จะแบบ กะฉุดข่มขืนแล้วก็ฆ่าเด็กทั้งสองคนทิ้งนะคะซึ่ง ภายหลังจากที่ถูกจับกุมได้เนี่ยก็คือ มันมีคดีเก่าๆที่แบบติดค้างมาด้วยทั้งถ้าในส่วนของแรรี่เนี่ยก็มีคดีที่เคยข่มขืนผู้หญิง2คนใช่ไหมคะแล้วก็ในส่วนของวิลเลียมเนี่ยปูลืมบอกไปว่าที่เขามีประวัติอยู่ในแฟ้มอาชญากรเนี่ยเพราะว่าเขาเองเนี่ย ก็เคยยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดในปี 1997 ก็เลยทำให้ชื่อของเขาเนี่ยถูกบันทึกไปในแฟ้มซึ่งเวลาที่เราอะเอาผล DNA ไปตรวจแล้วลิงก์กับอาชญากรมันจะขึ้นของทุกคนเลยที่มีอยู่ในแฟ้มอาชญากรของสหรัฐถูกไหมพอมันขึ้นทุกคนปุ๊บเนี่ยมันก็จะไปบอกเลยว่ามัน match กับใครกับใครถ้าไม่ match กับใครเลยก็แปลว่าบุคคลที่ทำนั้นอ่ะอาจจะไม่เคยมีประวัติอาชญากรมาก่อนแต่ในเนี้ยกรณีเนี้ยก็ถือว่าทางครอบครัวของเด็ก2คนเนี่ยโชคดีมากเลยนะที่คือถึงแม้มันจะนานมากอ่ะ43 ปีอ่ะแต่ก็มันยังจับคนร้ายได้ก็แบบยังเจอแล้ว DNA มัน match กับไอ้2คนนี้พอดีก็คือเอามารับโทษได้แต่ทางอัยการเนี่ยเขาก็พูดนะเขาก็บอกว่าเขาเห็นใจครอบครัวของเด็ก2คนนี้มากคือเพราะว่าณตอนที่พอปี 2017 เนี่ย เจ้าผู้ร้ายเนี่ยก็คือแรรี่เนี่ยก็อายุ 66 ปีแล้ว แล้วก็ วิลเลียมเนี่ยอายุ 65 ปีแล้ว ทั้งสองคนก็แก่แล้วแบบแต่ใช้ชีวิตแบบสุขสบายมา 43 ปี ในขณะที่ครอบครัวคนในครอบครัวของเด็กสาวสองคนเนี่ยต้องทนทุกข์ทรมานมา 43 ปี กับการสูญเสียที่แบบพวกเขาไม่สามารถลืมหรือลบออกไปจากจิตใจได้เลยนะคะ ก็คือทางอัยการก็บอกว่ามันก็เหมือนจะยุติธรรมนะ แบบเหมือนจะทวงความยุติธรรมกลับมาให้ครอบครัวได้ แต่ถ้าถามว่าในความเป็นจริงแล้วอะ มันก็ไม่ได้ยุติธรรมนักหรอก เพราะว่ากว่าจะจับตัวผู้ร้ายได้อะ 43 ปีอะผู้ร้ายอะลอยนวลมีความสุขไปก่อคดีนู้นคดีนี้อีกตั้งเท่าไหร่ในขณะที่แบบอย่างที่ปูนบอกไปครอบครัวของผู้เสียชีวิตอะต้องทนทุกข์ทรมานเท่าไหร่ แต่ว่าจากการสัมภาษณ์อะ ทั้งแม่และพ่อของทั้งดอริสแล้วก็ วาเลเรียนะคะ ก็ ทั้งสองครอบครัวนี้เขาก็รู้สึกขอบคุณทางตำรวจเป็นอย่างมากเลยที่สามารถจับตัวคนร้ายได้แม้ว่าแบบมันจะนานมากแล้วแล้วทางครอบครัวเนี้ยก็จะแบบกลายเป็นผู้สูงอายุคือแก่กันหมดแล้ว แต่แบบทุกคนก็แบบขอบคุณ ที่ตามจนถึงที่สุดแบบไม่ได้ปล่อยให้คดีเนี้ยมันเงียบแล้วมันก็หายไป แต่คุณยังรื้อคดีเอากลับมานำมาพิสูจน์ตรวจหลักฐานใหม่ซ้ำอีกทีหนึ่งเขาก็กล่าวขอบคุณ คือเขาก็ประมาณว่าสองครอบครัวเนี้ยเขาก็พึงพอใจแล้วแหละที่ จับคนร้ายได้แล้วอะไรแบบเนี้ย แต่แบบทางแบบพวกสื่อมวลชน ชาวบ้าน คนทั่วไปหรืออัยการทางอัยการทางศาลเนี่ยเขาก็เคยออกมาให้สัมภาษณ์ ว่าแบบ มันไม่ยุติธรรมเลยสำหรับครอบครัวของเหยื่อ เพราะว่าครอบครัวของเหยื่อก็แบบเป็นผู้ถูกกระทำถูกไหมสูญเสียลูกสาวไป แต่ผู้ร้ายเนี่ยกว่าจะถูกจับได้และแถมพอถูกจับได้เนี่ยก็มีอายุเยอะแล้วอะคือติดคุกอีกไม่นานนั่นก็คงตายแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าการตัดสินลงโทษของแรรี่แล้วก็วิลเลียมนะคะ คือปูนอ่านในเนื้อข่าวเนี่ย ปูนไม่แน่ใจนะ ว่าเหมือนบางแหล่งก็บอกว่าเหมือนเขาจะติดคุกในคดีเนี้ย5 ปี ซึ่งปูนว่ามันก็น้อยมากอะในคดีของสองสาวที่ย้อนไปเมื่อ 43 ปี หรือบางแหล่งเนี่ยก็ไม่ได้บอกว่าได้รับโทษอะไรแต่รู้เพียงแต่ว่าจะขึ้นศาลแล้วก็จำคุก ก็เลยไม่แน่ใจไม่ได้ชัวร์กับข้อมูลที่ได้มา แต่ว่าเขาไม่ได้ถูกตัดสินประหารชีวิตแน่นอน อาจจะเป็นเพราะว่าคดีนี้มันนานแล้วด้วยอะ ด้วยหลักฐานอะไรมันมีแค่ DNA มันอาจจะดูเหมือนแบบไม่ชัดเจนหรืออะไรอย่างนี้ อันนี้คือปุงก็ไม่แน่ใจทางนั้นนะ เพราะว่าข้อมูลอ่ะมันมีค่อนข้างน้อย มันไม่ได้มีเยอะ แต่ก็อย่างที่บอกว่า อย่างน้อยๆเนี่ยตำรวจบ้านเขาอ่ะก็คือไม่ทิ้งอ่ะไม่ละทิ้งประชาชนไม่ละทิ้งความเดือดร้อน สามารถแบบตามคดีจนเจอคนร้ายได้ แต่ถ้ามองย้อนกลับมาบ้านเราอ่ะปูนก็อยากให้ตำรวจทางบ้านเราอ่ะ เหมือนกับว่าเก็บหลักฐานให้มันดีๆ หรือแบบ มีจะพูดว่าไงดีอ่ะ มีเทคนิคหรือเรียนรู้การเก็บหลักฐานของต่างประเทศมา ซึ่งแบบบางทีตอนนี้เราอาจจะยังไม่เจอคนร้ายหรอก แต่ว่าอีก5ปี10ปี20ปีเราอาจจะเจอคนร้ายก็ได้อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งไม่ใช่แค่ประเทศเรานะ ปูนคิดว่าทุกๆประเทศอ่ะก็ควรที่จะ นำวิธีที่สหรัฐใช้เนี่ย มาใช้ด้วยเหมือนกัน แล้วก็อยากจะฝากข้อคิดนะคะถึงเด็กๆทุกคนนะคะที่กำลังเป็นเด็กเล็กหรือก้าวเข้าสู่วัยรุ่นอะไรเงี้ยเวลาจะไปไหนอะไรเงี้ยก็ถ้าจะให้ดีก็มีผู้ปกครองไปด้วยจะดีกว่าหรือไปกันหลายๆคน ดีกว่าเพราะว่าการไปคนเดียวหรือไปเพียงสองคนบางทีมันก็สุ่มเสี่ยงเราไม่รู้ว่าแบบจะมีใครคอยสะกดรอยตามหรือใครที่แบบคิดปองร้ายต่อเราอยู่บ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เพราะฉะนั้นปูก็เลยอยากเตือนว่าแบบให้ฟังคดีเนี้ยเป็นอุทาหรณ์ไว้แล้วกว่าจะจับคนร้ายได้อะมันก็คือนานไงเพราะวันวันหนึ่งคดีเข้ามาในโรงพักในสถานีตำรวจมันก็เยอะอะตำรวจเขาก็ต้องแบ่งกันไปทำคดีนู้นคดีนี้จะให้มาจมปากอยู่กับคดีที่เกิดขึ้นกับเราเพียงคดีเดียวมันก็ไม่ใช่อะเนาะ เพราะฉะนั้นก็อยากให้ระมัดระวังตัวกันด้วยนะคะแล้วก็ขอบคุณมากนะคะที่รับฟังปูนจนจบคลิปนะคะสำหรับคดีนี้นะคะคดีของสองสาวที่ถูกฆ่าทางตอนเหนือนะคะและใช้เวลาสืบถึง43ปีนะคะก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวพบกับ EP หน้าคดีที่4นะคะ EP 4ก็ในวันเสาร์หน้านะคะเสาร์ถัดไปนะคะก็ขอบคุณมากค่ะบ๊ายบาย